เรียนอาจารย์ที่เคารพรักนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ โดยเฉพาะรุ่นน้องรุ่นที่ 40 นะครับ พี่ชื่อปิงปองนะครับ เป็นตัวแทนของสภานักเรียนรุ่นที่ 32 ครับ จริงๆแล้วอ่ะพี่มีเรื่องที่อยากจะฝากน้องๆเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ว่าพี่ติดภารกิจนะครับ ไม่สามารถ ไปได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ก็สิ่งที่อยากจะฝาก เรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คืออยากให้น้องๆรักกันให้มากๆอ่ะ ไม่อยากจะให้เราทำงานแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรเงี้ย แบ่งก๊กแบ่งเหล่า นึกออกไหม อยากให้เรามีน้ำหนึ่งใจเดียวกันอะไรเงี้ย พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่รักรุ่นของพี่เองมากๆอ่ะ อย่างที่เรารักรุ่นของเราเอง นึกออกไหม พี่จะเล่าเรื่องนึงให้ฟังก็คือ โดยตอนที่ทำเชียร์เนี่ยเขาจะทำงานกันหนักมาก บางคืนเนี่ยอาจจะต้องโต้รุ่งนอนตีห้าหกโมงเช้าอะไรเงี้ย ก็เช้าวันนั้นก็คือ พี่นอน6โมงเช้าแล้วก็ต้องตื่น7โมงเศษๆอะไปบอกแถว ในขณะที่เพื่อนๆของพี่เนี่ยก็นอนในห้องอาจารย์อะ พี่จะบอกว่าพี่กลับหอแล้วไปนอน พี่นอนหลับไม่ลงอะถ้าสมมุติว่ามีแม้แต่เพื่อนของพี่คนเดียวเนี่ยยังนั่งทำงานอยู่ที่โรงเรียนอะ นึกออกไหม ดังนั้นพี่จะบอกว่าอยากให้เรารักกันให้มากๆนะครับ ความรักเนี่ยต้องการการแสดงออกนะครับคำพูดเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการกระทำ นะครับ พี่ยังจำโมเมนต์ของการร้องไห้ด้วยกันนะครับพี่ยังจำโมเมนต์ของการ หัวเราะด้วยกันนะครับพี่ยังจำโมเมนต์ของการร้องเพลงบรรดาเราพร้อมๆกัน นะครับแล้วก็พี่ยังจำโมเมนต์ของการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้อะ ซึ่งโมเมนต์ตรงเนี้ยพี่ยังจำ ไปชั่วชีวิตอะนึกออกไหมแล้วก็ในค่ายผู้นำนี้นะครับพี่ก็ ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของผู้นำนะครับ พี่ให้แนวคิดงี้แล้วกันก็คือ ใครที่มาเป็นประธานทั้ง4นะครับ สิ่งที่อยากจะให้น้องระลึกไว้เสมอก็คือเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นตัวอย่างของความอดทนนะครับเป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นครับเป็นตัวอย่างของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเป็นตัวอย่างของความเสียสละ นะครับ เราให้ใจเขามากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆในรุ่นเราก็จะให้ใจกลับคืนมามากเท่านั้น นะครับแล้วก็ หนึ่งต้นกล้าสร้างป่าได้หนึ่งผู้นำสร้างความยิ่งใหญ่ได้เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับพี่ก็อยากจะฝากให้น้องๆครับน้องๆรักกันให้มากๆนะครับ พี่ๆรักน้องทุกคนนะครับ